ไม่หมุน
ไม่หมุนเลยอ่ะ หมุนแล้ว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 
เอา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 
เหวี่ยง โอ้ยเมื่อยเอง
หนูก็แดง พาลูกหนีพ่อเที่ยว
ที่ด้านข้างๆโดมได้เลยครับ
อันนี้สแกนจ่ายได้ใช่ปะคะ
อยู่ที่ว่าสนใจ ได้ครับสแกนจ่ายได้ครับ
เอาอันนี้กับอันนี้
เอา
ดมดูดาวกับกิจกรรมห้าฐาน
ชมดูดาวกับนี้ เดี๋ยว
ที่รวมกิจกรรมห้าฐาน
ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย อ๋อ
ถ้าถ้าของกิจกรรมห้าฐานนี้ถ้าเกิดว่าเล่นไม่หมดวันนี้ วันต่อไปยังมาเล่นได้อยู่จนถึงวันที่ สิบหก ครับ
อ๋อ
ใช้เล่นได้ทุกวันเลยครับ
เยี่ยมเลย
อืม
เยี่ยม
แล้วก็สำหรับผู้ปกครองที่ลูกค้าที่นำรถมานะครับ ก็สามารถที่จะนำไปสแกนอ่าเป็นบัตรจอดรถได้ฟรี
อ่า
สี่ ชั่วโมงด้วยครับสำหรับฐานกิจกรรมรวม
ก็ สแกนบัตรจอดรถที่ไหนอะคะ
ที่เอานำบัตรเนี้ยครับ ถ้าสมมติว่าจะซื้อบัตรนี้ก็นำบัตรนี้นะไปที่ information ชั้นหนึ่งที่เป็นหน้าเบอร์เกอร์คิงครับแจ้งครับผม
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า
รับเป็นแบบไหนดีครับ
อันนี้แล้วก็ดม
อ่ารับเป็นแบบนี้
รับเป็นแบบนี้เนาะคุณแม่จะเข้าไปด้านในกับน้องด้วยไหมครับก็จะมีค่าเข้าชม
เข้าค่ะเข้า
ยี่สิบ บาทนะครับ
อันนี้ด้วยนะ
แล้วก็มีอ่าอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้โดมนี้คุณแม่เข้าด้วยไหมเอ่ย
เข้าด้วยค่ะ
ครับ ก็จะเป็น
อ่ะ
สองร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ ยี่สิบ บาทครับ ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ บาทครับ สแกนจ่ายได้ครับ
เปิดนะ
อืม หมุนติ้วปลิวไสว กดเปิดดิหมุนไหม นี่ไง วิธีการเล่นกดปุ่มสีแดงและน้ำเงินสลับกันเพื่อให้จานหมุน ชแวบชแวบ คุณสามารถทำให้แผ่นจานหมุนได้เร็วพอที่จะเหวี่ยงเส้นเชือกตรงกลางให้ปลิวได้หรือไม่ ต้องกดให้เร็ว ต้องใช้แรงด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณกดปุ่ม กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านไปตาม ขดลวดทองแดง
ไม่ได้ ไม่กดเอง
แม่เหล็กไฟฟ้า
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
วิธีการเล่นยก ค้อนเหล็กขึ้นจาก เออ ยกอึด ยกอึดทั้งสอง แล้วก็วางที่เดิม แปด แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงิน แล้วก็ลองยกค้อนเหล็กทั้งสอง ขึ้นสองครั้ง อึดอึด หนึ่ง สอง คุณใช้แรงต่างกันไหม ค้อนที่วางบนแท่นขวดเหล็กอันไหนยกยากกว่ากันคะ
อันนี้มันหนาส่วนอันนี้มันบางมันก็เลยยกไม่ค่อยหนักมันก็เลยยกไม่ค่อยนี่มากส่วนอันนี้มันต้องใช้แรง
เอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค้อนทั้งสองหนักเท่ากัน แต่เมื่อกดปุ่มแล้วค้อนที่วางอยู่บนแท่นขดลวดที่มีเส้นลวดพันมากกว่าจะยกขึ้นได้ยากกว่า อ๋อ อยู่ที่ขดลวดนี่ไง
หนูถึงบอกไงอันนี้มันมากกว่ามันก็เลยใช้แรงเยอะ
อันนี้น้อยกว่า
ดูมันจะยกยากส่วนอันนี้จะยกง่ายดูนะ
กดผลัก ขยับขยับ วิธีการเล่นคือ
อันนี้ถ้าอันนี้มันถ้าอันนี้เป็นสีเดียวกันมันจะผลักออก ส่วนถ้าไม่ใช่สีเดียวกันมันจะไม่ผลักออกกัน แล้วมันจะหลุดติดกันด้วย ดูนะ แม่ดูมันนะ เนี่ยมันหลุดติดกัน
ขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันจะอยู่ใกล้กัน ส่วนขั้วแม่เหล็กที่ไม่เหมือนกันจะผลักกันเหรอ
เห็นไหมบอกแล้ว
สีเหมือนกันผลักกัน สีไม่เหมือนกันดูดกัน
ใช่ ดูนะ
มองเห็นเส้นแรง หยิบแท่นเหล็กขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็มาวางบนถาด แล้วก็สังเกตดูซิว่าเข็มหมุนไปทางไหนคะ
อันนี้มันหมุนไปทางนี้ ส่วนอันนี้มันหมุนไปทางนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกศรของเข็มทิศจะชี้ไปในทิศทางที่พุ่งออกจากขั้วโลกเหนือของแท่นแม่เหล็ก
แม่ดูดิ
เข้าหาขั้วโลกใต้
แม่ดูดิ
ยุกยิกยุกยิกเลยฮะ ยุกยิกยุกยิกเลย
อะไรอ่ะ
เบรกแม่เหล็ก วิธีการเล่นคือ ยกวงแหวนแม่เหล็กขึ้นไปอยู่ที่ปลายของเสาแต่ละต้น แล้วก็ปล่อยให้ตกลงมา
แม่ช่วยยกหน่อย
สังเกตสิว่ามันจะ สังเกตว่ามันจะช้าเร็วต่างกันไหม
แม่แม่ช่วยยกหน่อย
เป็นยกอันนี้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อ่า
อันนี้ช้าสุด
เอาใหม่ดิ เอาใหม่
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ช้า
ก็ปล่อยช้า <laughs>
เวียนหัว
เมฆขยื่น หมุนจานอย่างรวดเร็ว แล้วจ้องตรงกลางไว้ แล้วก็หันไปมองก้อนเมฆที่ภาพ
เวียน
เมฆขยื่นไหม
ขยื่น
<laughs>
ขยื่นลงว่า
ช่วงความจำ วิธีการเล่นคือกดปุ่มสีใดก็ได้เพื่อเริ่มต้น สังเกตไฟที่สว่างขึ้น แล้วก็กดปุ่มนั้นตามที่เห็น ทดสอบการตอบสนอง วิธีการเล่นคือกดปุ่มสีแดงเพื่อเริ่มต้นทดสอบไหนอ่ะอ๋อนี่ปุ่มสีแดง
กดแล้ว
เดี๋ยว แล้วก็วางนิ้วไว้ที่ปุ่มเพื่อรอสัญญาณ อาจจะเป็นแสงหรือเสียงก็ได้ แล้วกดปุ่มทันทีเมื่อเกิดขึ้น ดูที่ว่าหนูจะตอบสนองเร็วแค่ไหน อ่ะเริ่มกดปุ่มสีแดง อ่ะ เราจะไปดูเปิดฟ้ามองดาว กับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ รัชดา ซื้อมาสามใบ มากันสามคน หนึ่ง
ศีรษะของแอนโดรเมดา มีดาวเด่นสี่ดวง นี่คือกลุ่มดาวม้าปีกเพกาซัส และมีเปอร์เซอุสเป็นนักรบที่กล้าหาญ ในช่วงฤดูหนาวจะมีดวง
เออ ก็ไปบอกเขา ลมไง
อันนี้เร็ว อันนี้ช้า
ลงมาพร้อมกันเหรอ
ไม่เป็นไรหนูไม่ดูจริง ดูดิ อันนี้ลงเร็ว อันนี้ลงช้า
อ๋อ
อันนี้จะลงเร็วกว่าส่วนอันนี้ลงช้า
ใส่พลังงาน ปล่อยลูกบอลลงมาตาม ราง รางละลูก โอ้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  รุนแรงจัง
ไม่เล่นละ
กันเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกแมวแล้วเดี๋ยวเอาสีไปให้ที่โต๊ะค่ะ
ชี้เลือกแบบแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนไหม
เป็นรูปแมวเลือกแบบแล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วเอาเดี๋ยวเขาเอาสีไปให้ไป
แล้วใช่ไหม
ดูแล้วค่ะ
ได้ได้สามอันเลยเหมือนกัน
เลือกได้สามอัน
ชอบลายไหนคะดูได้เลย
แล้วหนูอะหนูหนูด้วยซื้อมาเผื่อหนู
นี่ค่ะ ชอบลายไหนเอ่ย
ชอบลายไหน
ได้ได้เลยหรือถ้าไม่ชอบก็เลยวาดเองก็ได้นะเขียนชื่อแล้วก็มาให้พี่ทำเข็มกลับได้
ถ้าหนูไม่ชอบลายหนูก็ทำเองเหมือนที่พี่เขาบอก
เอาลายไหนคะนี่เป็นดาวตามวัน
หนึ่ง
มีใครจะระบายให้แม่เปล่า
หนู
จะระบายให้แม่ใช่ไหม
ทุกคนดูคนนี้คนนี้ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตทดสอบการเรืองแสงนะคะนี่ไหนของหนูโอ้ของหนูเรืองแสงสวยด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เราไม่ต้องการเรืองแสงแล้วเราเราแล้ว
ค่ะ
เรารู้เปล่า
ค่ะไหนทดสอบการเรืองแสง อันนี้ไม่ได้ใช้สีเรืองแสงนะคะก็เลย
<laughs> ตัวที ใช้ชิ้นส่วนต่อกันให้ได้เป็นรูปทีเดี๋ยวนี้เลย
อะไรอ่ะ
ใช้ตัวต่อเนี่ยแล้วทำยังไงก็ได้ให้เป็นรูปตัวทีแบบนี้กับเป็นลูกศรแบบนี้
เอ้ยไม่ได้
ใช่แหละ
ช่างมัน
ช่างมัน
จัดของเข้าช่อง
ไม่ได้หรอกจัดอย่างนั้นอะ จัดอย่างนั้นซิก็แพ้แล้ว เนี่ยเขาก็มีให้ดูอยู่น่ะ นี่มันต้องอย่างนี้ไป
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ขึ้นมานะ
ก็ทำตามเขาก็ว่าเขาสิ
จะฮาเลย ตั้ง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  ตั้งเออ
อ๋อทำเป็นสีอื่นได้เลย อ๋อ เขาไม่ให้เอาออกเขาให้เล่นต่อ
ประกอบใส่อันนี้กับอันนี้ค่ะ ให้ได้สองส่วน เนาะ มันก็โค้งเป็นพาราโบลา เพราะว่าเหมือนพอเราเหวี่ยง พอเราหมุนเข้าไปแล้ว มันจะมีอากาศเข้าไปเยอะๆตัวเนี้ย อากาศมันจะไปที่ผิวน้ำอ่ะมันจะดันไป จนมันเกิดความโค้งขึ้น ยิ่งดันยิ่งดันมันก็จะเกิดความโค้ง จะยังไปได้หรือเปล่า เราจะยังให้แผ่นเลื่อนไปบนนี้ได้อยู่หรือเปล่า ใส่วงกลมก็ได้นะ ใช่หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ ก็ได้ ข้างข้างละสองชิ้น ลองดูซิว่ามันจะไปด้วยกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่ไปด้วยกัน
ไปนะไปนะ
ไปแต่ไปไม่พร้อมเพรียงกัน อันนี้ไปก่อน
มันมีความกิ้งๆอยู่นะเนี่ยใช่ไหม ไปได้อยู่ใช่ไหมคะ
ไปได้
เออทำไมทำไมมันกิ้งบนนี้ได้อะ เพราะว่า ตัวนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมรูโล่ กับวงกลมวงกลมกับสามเหลี่ยมรูโล่ ก็คือเหมือนเส้นผ่านศูนย์กลาง
แอนแกรม
ทาบลงไปในนี้ได้เลย
เดี๋ยวไปเล่นฐานแม่เหล็กหน่อยแล้วมีตกปลาด้วย มีตกปลาแม่เหล็กด้วย
ไม่เขาให้ทาบบนในนี้เลยลูก นี่ไง เห็นไหมเห็นที่นะไหมเขาให้ทาบบนในนี้เลย ไม่ใช่ เออ เออ ง่ายกว่าเยอะเลย
ว่า
อ่านิดนึงอ่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะ มีแก้วกระดาษหนึ่งใบ มีเชือกหนึ่งเส้น แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน โอเคอย่างแรกนะ เราจะเจาะรูตรงกลาง รูตรงกลาง ลองกระตุกเชือกดู จับเชือกแบบนี้นะ ใช้สองนิ้ว
มือเปียกมากเปียกน้อยนี่มีเกี่ยวมีเกี่ยวกับเสียงไหม
เกี่ยว
อ๋อ
ถ้าทำให้เชือกเปียกแล้วก็ จะมีเสียง จับเชือกสองสองนิ้ว
ตบเพื่อสร้างเสียง
อ่าแล้วถ้าเขียวผสมน้ำเงินเปิด เขียวผสมน้ำเงินเป็นสีอะไร อ่าแล้วใส่แดงด้วยสีนึง
สีสันจากสี
มันขึ้นนิดเดียว
ข้างล่างมันเป็นกระจกเหรอคะ
ก็มันเป็นแค่กระจกสะท้อนลูกแต่จริงๆแล้วมันตื้นนิดเดียว
บึ้ง
เปิดไฟจริงๆมันเป็นแค่กระจกนะมันสะท้อนลงไปนี่ กระจกมันสะท้อนแสงมันก็เลยทำให้ดูเหมือนมีหลายชั้น ใช่ไหม
เสียงของรูปทรง หยิบท่อขึ้นมา แล้วก็แนบหู แล้วเราก็จะได้ยินเสียงรอบๆ ได้ยินอะไรมั่ง
ได้เสียงอืดอย่างเงี้ย
ซึ่ง เราเนี่ยจะต้องบังคับแม่เหล็กเนี่ยไปดูดขึ้นมาให้ได้ แล้วแต่มันมีกฎอยู่ข้อนึงก็คือ ถ้าดูดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ของที่เราชอบเนี่ย เราเปลี่ยนไม่ได้นะคะเพราะงั้นตั้งใจดีๆนะเอารอบเดียวจะเดินไปทางไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าข้ามโซ่ออกไปนะ เราสามารถเดินจนโซ่ติดอย่างนี้ได้ แต่ว่าห้ามข้ามโซ่ไปนะคะ จะปรับระดับสั้นยาวยังไงหมุนอ่าหมุนแบบนั้นนะคะเอาเอาที่เราต้องการได้เลยได้เนี่ยมันไม่ได้นะคะ
ได้แล้ว
โอกาสเดียว
พี่พี่คะ
อ่าโอเคมาดูนะลูก อันนี้ทั้งหมดเราจะจับได้สี่ครั้งนะครับสองใบ โอเคพี่ขออนุญาตทำลายนะครับ อ่า อันนี้เก็บไว้ให้คุณแม่ แลกบัตรจอดรถนะครับข้างล่างเราจับลูกบอลให้ได้สี่ครั้งนะครับ สี่ลูก ทีละลูกก็ได้เลยทีเดียวก็ได้เลย อ่าสีม่วงหนึ่งลูกอ่ะหยิบมาอีกครับ สีน้ำเงินนะหยิบมาอีก สีเขียวแล้วสีแดงได้แล้วเนี่ยครบแล้วสี่ลูกเราได้รางวัลใหญ่หนึ่งชิ้นนะครับรางวัลกลางหนึ่งชิ้นแล้วก็รางวัลเล็กสองชิ้นนะครับเราเลือกได้เลยลูก รางวัลใหญ่ฝั่งนี้ได้ชิ้นหนึ่งรางวัลไหนก็ได้
กล่องนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับตรงนี้หมดเลยครับรางวัลใหญ่
อ๋อ
อยากได้อันไหนหยิบได้เลย แล้วก็รางวัลกลางหนึ่งชิ้นครับ เล็กฝั่งนี้ เอาสองชิ้นครับ ได้เลย อันนี้อันนี้ตัวต่อครับ โลโก้
เอาสมุดค่ะ
สมุดนะครับเอาวันไหนลูกมันมีหลาย ลายไหนดี
เอาลาย เอาเอาลายนี้
อ่าโอเค อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อยากได้อะไรลูก
ลูกเหล็กที่เราเจออะ
อันนั้น
เอาเหรอ
เอา
magnet ครับอันนี้เป็น glitter ไว้ใส่ในสลามได้ครับ
เอา glitter
แล้วแต่
เออ
อันนี้ก็จะเป็นปืน bubble สีทอง
ไปว่า
ขอบคุณนะ
เอาไปเลย
เอาไป
เยอะ
สนใจร่วมกิจกรรม
ร่วมไหม
เข้าไปดูก่อน เปิดได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเปิดไม่เป็น
อืม
เชือกเขาล็อกอยู่เหรอ
ล็อกล็อกล็อกไม่ได้ล็อกไง
เขาให้เข้าได้เหรอ
อืม
ปูเต็มเลยเอ้ยได้ได้
ก็เหมือนกับที่เราไปดูที่รังสิตแต่อันนี้เขาจะย่อขนาดให้เล็กหน่อย
ไม่ยังอยู่เลย
ก็เราเดินดูได้แต่ว่าอย่าจับ
อันเนี้ย กดได้ไหม
เฮ้ยดูได้เหรอ
อืม
แน่ใจนะ
ยังไม่ได้เปิดแสง
เป็นภาพขยับไง เหมือนที่เราไปหอภาพยนตร์น่ะ จะเป็นเรื่องราวอ่ะ
แล้วถ้ามองจากตรงเนี้ยจะมองไงถ้ามันหมุนเนี่ย
ก็นี่ไง
แล้วถ้ามันหมุน ถ้าหมุน โอ้
ห่วงลอดห่วง
ใจเย็นส
อ๋อ
ิ
ห้ามโดนเหรอ หรือว่าต้องเอาออกมาให้ได้
เออ ไปเล่นอะไรดีกว่า
เฮ้ย เอาออกมาได้แล้ว แต่เขาห้ามโดนเหล็กนะ โดนหรือเปล่า
มันมันงอได้ไม่เป็นไรหรอก
เหมือนที่เราไปเล่นที่รังสิตปะที่มันดังตืด
อ่ะ
คล้ายๆกับจิ๊กซอว์ที่เอ็ดโหลดเกม
ซ้อนก้อนกลม ให้เรียงก้อนกลมให้เป็นลักษณะ ซ้อนกันขึ้นไปให้ได้ ชื่อชื่อไม่ใช่สิ เอาเอานี้ออกสิ
แล้วมันจะต่อยังไง
ก็เอาสองอันนี้ไป
จะอย่างนี้เหรอ
แล้วก็เรียงขึ้นไปไง
อย่ามา
โอ้ยไม่ใช่
ก็แม่เป็นคนต่อไม่ใช่สิ
ต่อไม่ได้จะหาให้
เออตอบไม่ได้ เอยอันนี้ มันต้องยังไงอ่ะ
มันวงกต เอาให้มันร่วงออกมา อย่าเขย่าสิคะ
ไม่ร่วง
มันกำลังทำการขี้โกงอยู่นะคะ
มันไม่ร่วงเพราะว่ามันไม่มีไอ้นี่ไงมันไม่ตรง
ไปไหนอ่ะ เขาให้ลงรูนี้
มันไม่ลงเห็นไหมว่ามันเตี้ย เนี่ยมันต้องไปทางนี้เลย ไม่เห็นไหมเพราะมันจะมีอันที่ผ่านไม่ได้กับอันผ่านได้ คือถ้ามันผ่านได้มันก็ง่ายแล้วไง
มันต้องมาลงรูนี้เหรอ <laughs> สลับลาย ลวดลายที่เห็น เมื่อหมุนไปรอบๆก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนปะ
อุ้ยอันนี้สวยมากเลย
ขณะที่หนูกำลังดูลวดลาย
อีกฝั่งหนึ่งกำลังเครียด
พี่ปายก็กระดก กระดาน อย่างมุ่งมั่น
มันไม่ได้เพราะเขาทำเล็กหมดเลยอ่ะผ่านไม่ได้
ทำไมกระเด็นมาด้านนี้หมดเลย?